สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ นำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องมีแนวทาง เลขลาวพัฒนาของพ่อเสริฐมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ งวดที่ผ่านมาวันที่สิบสองที่ผ่านมาครับพอเขาเลขตัวร่อง ศูนย์ครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขวินบนล่างของพอนี่เต็มๆเลยเด้อครับผม ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ดครับผมเขาเทิงศูนย์เขาเทิงสี่ครับพี่น้องเนาะเขาเทิงเจ็ดพร้อมครับผมครับ เอาพี่น้อง เลขล่างกับนาเสียดายครับผมพอจับศูนย์สามครับออกศูนย์สี่สี่ศูนย์ มาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องงวดวันที่สิบห้าพฤษภาคมกับพ่อเสริฐครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเสริฐครับ ไปรับชมรับฟังเลขลาวพัฒนา งวดวันที่สิบห้าพฤษภาคมกับพ่อเสริฐกันเลยครับ พ่อเสริฐครับ
ครับผม
ครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อเสริฐครับผม
ครับผมครับผม
ครับพ่อ
ภารกิจหลาย
เลขวินมาอยู่ครับพ่อ เลขวินมาอีกแล้วครับผม
เมื่อเมื่อเมื่อนี่อ่าพอถึงสิบอกสุฟังพินพอเสือ อ่าแนวทางหาได้บอกตัว เอฟ ซี ฟังเนาะ
ครับ
หาได้พอเสือวิ่งเจ็ดตัวเข้าห้าเด้งแล้วเข้าสามตัวสองเด้ง
โอ้ครับ
บัดที่นี้วิ่งห้าตัวเข้าสี่เด้ง วิ่ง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 ห้าตัวเข้าสี่เด้งเฉพาะมื้อนี้นี่เนี่ย
ครับ
บัดนี้ลักน้อยนี่ลักน้อยเนี่ยจะเข้าสามเด้ง พวกเราขนาดที่ตามสำหรับ เอฟ ซี ที่ที่ตามกระทั่งมันห้าร้อยเนาะ
ครับผม
แล้วก็ให้เรามันไปนะ
ครับ
เรามันคุยกันถ้าคนจะเห็นวิ่งแบบเดียวกันเนี่ยนายจะตามมองวิ่งตาตอนนี้
ครับผมเลขวินมาดีครับผม
แม่นแม่นแม่น บางที่มาทอดสามตัว
ครับ เสียดายล่างพอจับศูนย์สามนอนงวดว่าหัน
แม่นแม่น
โอ้ <laughs> ศูนย์สี่ วินมันมีแหละครับผมตัวผม
แม่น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 
ครับ
เพราะว่ามันมันก็เฮ็ดไปตามสเต็ปมันแหละ
ครับผม
อ่า เอาเข้าเรื่องคนเลย มันเดือดพี่น้องผู้ที่ท้า
ครับพ่อ
อ่า
ครับ
ลาวพัฒนาวันที่สิบห้าเดือนห้าปีหกหก
ครับผม
วิ่งเด่น
วิ่งเด่น
เด่นห้า
เด่นห้า
รองศูนย์
รองศูนย์
กันเก้า
กันเก้าครับ
เออให้ระวังเลขสามตัวนี้โอกาสกอดข้อกันมาได้พี่น้อง เอฟ ซี กันเลย
ครับผม
วิ่งรูดให้ห้ากับศูนย์
วิ่งรูดห้ากับศูนย์ครับ
หลักสิบ
ครับผม
หลักสิบห้าหลักสิบนี่ห้ากับสี่
สิบห้ากับสี่
หลักหน่วย
ครับผม
ศูนย์สี่เก้ารับไว้
ศูนย์สี่เก้า
ครับผม บัดที่นี่ไปชุดวินบัดนี้
วินบนล่างครับ
วินวินบนล่างเนี่ยมันค่อยมันค่อยดอกดี
ครับผม
วินบนล่างกับชุดชุดเจ็ดตัวเจ็ดตัววิน
ครับ
อ่าศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหก
สี่สองเก้าสาม
สี่สองเก้าสามโอ้งวดนี้คือหลายแต่ว่า
เอานี่มันมีชุดหาตัวอยู่
อ๋อ
มันมีสองชุดมีชุดหาตัวอยู่ชุดชุดชุดสามไอ้ชุดเจ็ดตัวมันอาจจะเข่าสามตัวก็มา
ครับ
อ่าทีนี้ชุดห้าตัววิน
ครับผม
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้า
สี่สาม
สี่สาม
แต่พี่น้องทุนหน่อยกับพี่น้องก็จับเอาชุดหาตัวนี้พี่เล่นก็ได้
อืมครับผม
อืม จับเอาชุดหาตัววินนี่ก็ได้ อ่าทีนี้ชุดสองตัว
ครับผม
สองตัวนี่ก็ห้าศูนย์สองเจ็ด
ห้าศูนย์สองเจ็ดครับผม
สามสี่เก้าศูนย์
สามสี่เก้าศูนย์
สี่สี่หนึ่งห้า
สี่สี่หนึ่งห้า
สามเก้าสี่เก้า
สามเก้าสี่เก้า
ห้าห้า
ห้าห้า
ห้าเก้าหกศูนย์
ห้าเก้าหกศูนย์
อ่า จับตามองอยู่ที่สี่เก้า สามสี่
ครับผม
แล้วก็สี่เก้าสามสี่แล้วก็เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ครับผม
ให้จับมองสามประตูนี่ละ
ครับ
ชุดสามตัว
ชุดสามตัว
สามตัวตัดเล่นหน้าหลังแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวรอ
ครับผม
อืม
เส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ว่ากันไปครับผม
อืม ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์
ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์
ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้า
เก้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ด
สี่เก้าสอง
สี่เก้าสอง
ให้จับตาไปอยู่ที่ห้าเก้าศูนย์กับศูนย์สี่เก้า
ห้าเก้าศูนย์กับศูนย์สี่เก้าครับผม
โอเค
ครับ แล้วก็
แต่ว่าณเวลานี้พ่ออยากพ่อเสือจะให้เอฟซีไปวิ่งหาตัวนั่นแหละเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันเดินทุกแนวทางเลย
ครับผม
แม่แม่แม่ตะเล่าสตาร์มือนี้พ่อเสือกัดฟันท่งปฏิว่าวิ่งลูดสองกับ สองกับสามมาทั้งสองทั้งสามเลยมือนี้เล่าเล่าส้ตาร์
โอ แสดงว่ามันนี้คักเลยครับผม
แม่นเขาวัดเลยมือทั้งห้าร้อยทั้งเล่าเล่าสตาร์เขาวัด
<laughs> ครับ ศูนย์ห้าเก้าสี่สามเนี่ยนะครับพี่น้องวิ่นเบิ้งเอา
แม่นแม่นแม่น
ครับ ลองจับเลขเด่นเพิ่นมาวิ่นก็ได้ครับ
แมนแมนหรือว่าผู้ทุนหน่อยกันเอาแค่ห้าศูนย์เก้าเนี่ยไปปิ้นกันกับถือว่าละ
ครับผม นี่แหละครับผมแนวทางพ่อเสริฐลาวพัฒนาครับผม
ครับผมครับผมพี่น้องไงอ่าพี่น้องที่ติดตามรัฐบาลพ่อเสริฐกันน่าจะเป็นวัน อ่าวันที่สิบห้าตอนเย็นๆหรือว่าจะเป็นวันที่สิบหกตอนเช้าตู้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
พ่อเสริฐก็สิวิเคราะห์แล้วก็สิก็สิปล่อยลงพร้อมกันหมดเลย
ครับพ่อ
ทุก ช่องทางเลย
ครับผม
น่าตัวเลขชุดเดิมกับว่าน่าจะเปลี่ยนดอกรัฐบาลไทยแต่ว่าน่าจะมีเพิ่มบางตัวที่ว่ามันเพื่อว่าเขา ล็อกหนี
ครับผม
น่าจะมีอยู่
ครับ เอาค่อยติดตามเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยว
ครับ
ให้พออ่าคัดคักๆก่อนครับพี่น้องเนาะครับ
ครับผม
เอาลูกก็สิรบกวนเวลาทำงานพอสำนีเด้อครับผม
ผมครับผมครับผมเป็นคุณประชาชนที่ละละ
ครับขอบพระคุณพ่อเสริฐ ครับผม ครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อเสริฐครับผมงวดวันที่สิบห้าพฤษภาคมครับพี่น้องเนาะ วิ่งเด่นห้า รองศูนย์กันเก้าครับผม ครับวิ่งลูดห้ากับศูนย์ครับพี่น้องเนาะครับ ครับหลักสิบห้ากับสี่ครับ หลักหน่วยศูนย์สี่เก้าครับพี่น้อง เลขวิ่นของพอมี วิ่นแบบสามตัวแล้วก็วิ่นสองตัวด้วยครับผม วิ่นสามตัวจะมีหลายตัวแน่ครับพี่น้องเนาะ ศูนย์ห้าหกสี่สองเก้าสามครับผม แต่ว่าวิ่นเลขสองตัวจับเกี่ยวกันก็มีหาตัวคือเก่าครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันเข่าศูนย์สี่เลยครับผม งวดนี้มีห้าศูนย์เก้าสี่สามครับผมครับห้าศูนย์เก้าสี่สามจับวิ่นกันเล่น บนล่างเอาเด้อครับผมครับ สองตัวบนล่าง ห้าศูนย์สองเจ็ด สามสี่เก้าศูนย์ครับนี่คือตัวเน้นนะครับผม สี่สี่หนึ่งห้า สามเก้าสี่เก้านี่ก็เน้นสี่เก้าอีกตัวหนึ่งครับผมแล้วก็ ห้าห้าห้าเก้าและหกศูนย์ครับ มาที่เลขสามตัวได้อครับพี่น้องสามตัวมีห้าหกศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ ศูนย์สี่เก้า เก้าสองเจ็ดและสี่เก้าสองเน้นห้าเก้าศูนย์ ศูนย์สี่เก้าครับ แล้วก็ พิจารณาเบิ่งได้อครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอากับแนวทางเลขของ พ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยและเงินไปน้ำกันเด้อครับผมลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งงวดวันที่สิบห้าพฤษภาคมหกสิบหก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ